สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีก นครราชสีมามาสด้าพ่ายกับน่านทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป0-4 ชลบุรี FC เอาชนะด้านลำพูนวอริเออร์ไป2-0 ราชบุรี FC เอาชนะด้านหนองบัวพิชยะไป2-1 และลำปาง FC เสมอขอนแก่นยูไนเต็ดไป1-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีก อันดับ 1 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 18 นัด 48 แต้ม ตามมาด้วยอันดับ 2 แบงคอกยูไนเต็ด 18 นัด 37 แต้ม อันดับที่ 3 ชลบุรี 18 นัด 36 แต้ม อันดับที่ 4 ราชบุรีครับ 18 นัด 33 แต้ม อันดับที่ 5 เชียงรายยูไนเต็ด 18 นัด 30 แต้ม อันดับที่ 6 การท่าเรือ 18 นัด 27 แต้ม อันดับที่ 9 BG ปทุม 18 นัด 25 แต้ม อันดับที่ 8 โปลิศเทโรครับ 18 นัดมี 24 แต้ม อันดับที่ 9 เป็นเมืองทองยูไนเต็ด 18 นัด 22 แต้ม อันดับที่ 10 สุโขทัย 18 นัด 21 แต้ม 11 ขอนแก่นยูไนเต็ด 18 นัด 18 แต้ม 12 ประจวบ 18 นัด 17 แต้ม 13 นครราชสีมาครับ 18 นัด 16 แต้ม 14 ลำพูนวอริเออร์ 18 นัด 15 แต้ม 15 หนองบัวพิชยะ 18 นัดมี 10 แต้ม และอันดับที่ 16 ครับลำปางครับ 18 นัด 10 แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีก 2 ระนองยูไนเต็ดเอาชนะด้านเกษตรศาสตร์ไป2-0 นครปฐมยูไนเต็ดเสมอคัตตอมยูไนเต็ดไป1-1 ชัยนาทฮอนบิลเอาชนะด้านนครศรียูไนเต็ดไป1-0 และอุทัยธานี FC เอาชนะด้านระยอง FC ไป1-0 มาดูในส่วนของฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันซังเปาลีเอาชนะด้านฮันโนเวอร์ไป2-0 ฮันซ่ารอสต็อกพ่ายกับทางด้านฮัมบูร์กไป0-2 มักเดนเบิร์กนะครับเสมอคาสคูไป1-1 มาดูกันต่อที่สกอตติชพรีเมียร์ชิพเซนต์จอห์นสโตนพ่ายกับทางด้านกลาสโกเซลติกไป1-4 โดยทางด้านของกลาสโกเซลติกนั้นได้ประตูขึ้นนำครับนาทีที่ 13 จากการทำเข้าประตูตัวเองของแอนดรูคอซีดิน หลังจากนั้นครับนาทีที่ 22 ครับเซลติกหนีห่างเป็น 2-0 ครับจากเคียวโกะฟุรุฮาชินาทีที่ 22 หลังจากนั้นเซนต์จอห์นสโตนตีตื้นขึ้นมาครับนาทีที่ 25 จากทางข้างของเดไลหลังจากนั้นครับเซลติกหนีห่างเป็น 3-1 ครับนาทีที่ 38 จากอารอนมอย เกมนำท่าจะจบลงที่สกอร์นี้ครับแต่แล้วครับนาทีที่ 93 ครับเซลติกได้ประตูชัยครับ หนีห่างเป็น4-1 จากเดวิดเทิร์นบูนาทีที่ 93 จบเกมคู่นี้ครับ ทางด้านของเซนต์จอห์นสโตนพ่ายกับทางด้านกลาสโกเซลติกไป1-4 โดยในนัดนี้นะครับทางด้านของเซนต์จอห์นสโตนโดนใบแดงไล่ออกไป1คนครับจากการทำฟาวล์ของแอนดรูคอซิดินนาทีที่ 11 มาดูในส่วนของเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ โรดาเจซีครับเอาชนะด้าน MVV มาดริดไป2-1 โดยทางด้าน MVV มาดริดได้ประตูขึ้นนำครับนาทีที่ 20 จากทางด้านของมาเตโอวาม หลังจากนั้นครับเป็นโรดาเจซียิง2ลูกรวดเลยครับนาทีที่ 59 จากนิวเลเซเลอร์และนาทีที่ 67 จากเทอร์เรนดัตลาสจบเกมคู่นี้ครับโรดาเจซีเอาชนะด้าน MVV มาดริดไป2-1 มาดูในส่วนของ เอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์คัมบูพ่ายกับด้านอาแจกกามเตอร์ดัมไป0-5 เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเสมอ PSV ไอโอเฟนไป2-2 โกเฮดอีเกิลเอาชนะด้าน NAC ไนมาเกนไป1-0 และโคนิงเกนครับเสมอทเวนเต้ไป1-1 มาดูในส่วนของกัลโช่ เซเรีย บีอิตาลี ปาเลโมเอาชนะด้านเลจิน่าไป2-1 โดยทางด้านของปาเลโมนั้นครับได้ประตูนาทีที่ 47 จากลูกที่จุดโทษของมัตเตโอบูโนลิ หลังจากนั้นครับเป็นเลจิน่ามาตีเสมอครับนาทีที่ 76 จากการทำเข้าประตูตัวเองของอีวานมาโกนี เกมทำท่าจะจบลงที่เสมอ 1-1 ครับแต่แล้วครับเป็นปาเลโมมาได้ประตูชัยชนะนาทีที่ 81 จากการทำประตูของเอโดอาโดโซเลลีจบเกมคู่นี้ครับปาเลโมเอาชนะด้านเลจิน่าไป2-1 คู่ถัดมาครับเป็นปาม่าเอาชนะด้านเจนัวไป2-0 โดยทางด้านปาม่านั้นได้2ประตูครับนาทีที่ 32 จากทางด้านของเอเดรียนเบเนไดซัต และนาทีที่ 53 จากลูกที่จุดโทษของฟังโกวาเกสจบเกมคู่นี้ครับปาม่าเอาชนะเจนัวไป2-0 มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาของเยอรมันสตุ๊ตการ์ดพ่ายกับด้านแวเดอร์เบเมนไป0-2 โดยทางด้านแวเดอร์เบเมนนั้นได้2ประตูครับนาทีที่ 59 จากทางด้านของเยนสเตดและนาทีที่ 77 จากมาวินดัสตาร์ดจบเกมคู่นี้ครับสตุ๊ตการ์ดพ่ายกับด้านแวเดอร์เบเมนไป0-2 คู่ถัดมาครับเป็นวอล์ฟบวกพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับคู่นี้ครับวอล์ฟบวกพ่ายกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไป2-4 โดยทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนั้นได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ 9 จากการทำประตูของเกอร์มัน หลังจากนั้นครับนาทีที่ 14 ครับบาเยิร์นหนีห่างเป็น 2-0 ครับจากคนเดิมครับเกอร์มัน หลังจากนั้นนาทีที่ 19 บาเยิร์นหนีห่างเป็น 3-0 ครับจากโทมัสมุลเลอร์ ก่อนจบครึ่งแรกครับเป็นวอล์ฟบวกเข้ามาตีไข่แตกได้ครับไล่ตามมาครับจากทางด้านของยากุบกามิกี้นาทีที่ 14 เริ่มต้นครึ่งหลังมาครับบาเยิร์นครับยังคงเกมต่อไปครับแล้วก็มาได้ประตูหนีห่างครับ เป็น 4 ลูกนะครับจากนาทีที่ 73 จากทางด้านของจามานมูเซล่าเกมนำท่าจะจบที่ 4-1 ครับแต่แล้วครับเป็นวอล์ฟบวกครับมาได้ประตูตีตื้อขึ้นมาครับนาทีที่ 80 จากทางด้านของมัตเทียนสวานเบกจบเกมคู่นี้ครับวอล์ฟบวกพ่ายกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไป2-4 โดยในนัดนี้ครับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนั้นโดนใบแดงไล่ออกไป1คนครับจากการทำฟาวล์ของโยซูอาคิมิสนาทีที่ 54 ครับ สรุปตารางคะแนนในส่วนของบุนเดสลีกาของเยอรมัน อันดับ 1 เป็นบาเยิร์นมิวนิก 19 นัด 40 แต้ม ตามด้วยอันดับ 2 ยูเนียนเบอร์ลิน 19 นัด 39 แต้ม อันดับที่ 3 ดอร์ทมุนด์ 19 นัด 37 แต้ม อันดับที่ 4 ไลป์ซิก 19 นัด 36 แต้ม อันดับที่ 5 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 19 นัด 37 ขอประทานอภัยครับ 35 แต้ม อันดับที่ 6 ไฟบวก 19 นัด 34 แต้ม อันดับที่ 7 วอล์ฟบวก 19 นัด 29 แต้ม อันดับที่ 8 แวร์เดอร์เบรเมน 19 นัด 27 แต้ม อันดับที่ 9 กัตบักครับ 19 นัด 26 แต้ม อันดับที่ 10 เลเวอร์คูเซ่น 19 นัด 24 แต้ม อันดับ 11 โคโลน 19 นัด 23 แต้ม 12 ไมนซ์ 19 นัด 23 แต้ม 13 เอาบวก 19 นัด 21 แต้ม 14 ฮอฟเฟนไฮม์ 19 นัด 19 แต้ม 15 เป็นโบคุม 19 นัด 19 แต้ม 16 สตุ๊ตการ์ด 19 นัด 16 แต้ม 17 แฮร์ธ่าเบอร์ลิน 19 นัด 14 แต้ม และอันดับที่ 18 ชาลเก้ 04 ครับ 19 นัด 11 แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะลีดยูไนเต็ดไป 1-0 โดย 1 ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 14 จากการทำประตูของเบรนแนน จอห์นสัน จบเกมคู่นี้ครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะด้านลีดยูไนเต็ดไป 1-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับฮอตแนมฮอตสเปอร์ครับเอาชนะด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-0 โดย 1 ประตูในนัดนี้ครับเกิดขึ้นนาทีที่ 15 จากการทำประตูของแฮร์รี่เคน หลังจากนั้นทั้งสองทีมพยายามบุกใส่กันครับแต่ได้มีโอกาสแค่หวาดเสียว จบเกมคู่นี้ครับสเปอร์เอาชนะด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-0 โดยในนัดนี้สเปอร์นั้นโดนใบแดงไล่ออกไป 1 คนครับจากการทำฟาวล์ของคริสเตียนโรเมโร สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอันดับ 1 ยังเป็นอาร์เซนอลครับ 20 นัด 50 แต้ม ตามมาด้วยอันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 21 นัด 45 แต้ม อันดับที่ 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 21 นัด 42 แต้ม อันดับที่ 4 นิวคาสเซิล 21 นัด 40 แต้ม อันดับที่ 5 สเปอร์ 22 นัด 39 แต้ม อันดับที่ 6 ไบรตัน 20 นัด 34 แต้ม อันดับที่ 7 แบรนท์ฟอร์ด 21 นัด 33 แต้ม อันดับที่ 8 ฟูแล่ม 22 นัด 32 แต้ม อันดับที่ 9 เชลซี 21 นัด 30 แต้ม อันดับที่ 10 ลิเวอร์พูล 20 นัด 29 แต้ม อันดับ 11 แอสตันวิลล่า 21 นัด 28 แต้ม 12 คริสตัลพาเลซ 21 นัด 24 แต้ม 13 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 21 นัด 24 แต้ม 14 เลสเตอร์ครับ 21 นัด 21 แต้ม 15 วูฟแฮมตัน 21 นัด 20 แต้ม 16 เวสต์แฮม 21 นัด 19 แต้ม 17 ลีดยูไนเต็ด 20 นัด 18 แต้ม 18 เอเวอร์ตัน 20 นัด 18 แต้ม 19 บอร์นมัธ 21 นัด 17 แต้ม และอันดับที่ 20 เป็นเซาท์แฮมป์ตัน 21 นัด 15 แต้ม มาดูในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศส เกงมงฟุตครับเอาชนะทางด้านโมนาโกไป 0-2 ขอประทานอภัยนะครับ เป็นเกมมงฟุตพ่ายกับทางด้านโมนาโกไป 0-2 อายาซิโอพ่ายกับทางด้านน้องไป 0-2 โอแซเสมอแรงไป 0-0 ลอยองเสมอองเช่ไป 0-0 0 ขอประทานอภัยครับลอริยองนะครับเสมอกับทางด้านองเช่ไป0-0 สตาร์บุกเอาชนะด้านมงปริเย่ไป2-0 แบทเสมอลองไป1-1 และโอลิมปิกมาร์เซย์พ่ายกับทางด้านนีสไป1-3 สรุปตารางคะแนนในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับ 1 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ 22 นัด 54 แต้ม ตามมาด้วยอันดับ 2 โอลิมปิกมาร์เซย์ครับ 22 นัด 46 แต้ม อันดับที่ 3 ลอง 22 นัด 46 แต้ม อันดับที่ 4 โมนาโก 22 นัด 44 แต้ม อันดับที่ 5 แลนครับ 22 นัด 40 แต้ม อันดับที่ 6 ริวครับ เป็น 22 นัด 38 แต้ม อันดับที่ 7 ลอริยอง 22 นัด 36 แต้ม อันดับที่ 8 นีสครับ 22 นัด 34 แต้ม อันดับที่ 9 ลียง 22 นัด 32 แต้ม อันดับที่ 10 แรงครับ 22 นัด 30 แต้ม 11 เกงมงฟุต 22 นัด 30 แต้ม 12 ตูลูส 22 นัด 29 แต้ม 13 น้อง 22 นัด 25 แต้ม 14 แบท 22 นัด 20 แต้ม 15 มองปริเย่ 22 นัด 20 แต้ม 16 ทัวร์ 22 นัด 19 แต้ม 17 สตาร์บุก 22 นัด 18 แต้ม 18 นะครับอายักซิโอครับ 22 นัด 18 แต้ม 19 โอแชร์ 22 นัด 14 แต้ม และอันดับที่ 20 องเช่ 22 นัดมี 9 แต้ม มาดูในส่วนของกัลโช่ เซเรีย อาอิตาลี สเปเชียพ่ายกับหน้านาโปลีไป0-3 โตริโนเอาชนะอูดิเนเซ่ไป1-0 ฟิออเรนติน่าพ่ายกับด้านโบโลญญาไป1-2 และอินเตอร์มิลานเอาชนะด้านเอซีมิลานไป1-0 มาดูในส่วนของลาลิก้าของสเปน มายองกาพลิกล็อกเอาชนะด้านเรอัลมาดริดไป1-0 คิโรนาเอาชนะด้านบาเลเซียไป1-0 เรอัลโซซิดัดพ่ายกับด้านเรอัลบายาโดลิดไป0-1 และบาร์เซโลนาเอาชนะด้านเซบีย่าไป3-0 มาดูในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปน บียาริอาบีครับพ่ายกับด้านกานาดาไป0-2 อาราร่านะครับพ่ายกับทางด้านเรียวซาราโกซาไป0-1 คาตาเคนาพ่ายกับทางด้านเลเมเต้ไป1-2 บอนเฟลาดิน่าเสมอราซิ่งซานันเดไป1-1 และลูโก้นะครับเสมออิซ่าไป0-0 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ